ช่วยครับ เออช่วยด้วย ผมหลงทางครับ หลงทาง ไปกับข้าไหม ไปกับข้าไหม มา เฮ้ย เฮ้ย
สวัสดีครับผม สวัสดีพี่พี่ซีลุงป้านาอาที่น่ารักทุกท่านนะครับผมอยู่กับเราสองคนช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยนะครับผม ผมกับใหญ่ขึ้นมา ที่ถ้ำที่มีอาคนกินคนทุกคนนะ
ใช่ครับผมคือ
เป็นถ้ำเหมือนกับว่าเป็นพวก ตัวประหลาดสักอย่างอะที่แบบว่ามันเอาพวกคนหรือว่ามนุษย์ที่หาของป่าหาพวกเคียงข่าวหรือว่าพวกสมบัติเนี่ย
อืม
เข้าไปข้างในคือไม่มีทางออกได้นอกจาก ฟุกหรือว่ายังไม่ถึงชะตากรรมจริงๆถึงจะออกมาได้ ก็
ไม่รู้ว่าตัวข้างในมันเป็นคนปกติหรือว่าเป็นพวกตัวประหลาดที่โดนพวกนี้เหมือนพวกกอลัมน์จะวะโดนสาปแช่งกันหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ
แต่มันดุร้ายมากมันดุร้ายกว่าพวกกอลัมน์แล้วก็
ใช่ ซึ่งมันทำเสียงแบบให้เราเชื่อนะทุกคนนะทำเสียงแบบให้เราช่วยนะทุกคนครั้งก่อนนะครั้งก่อนมาหลอกให้ผมกับเล็กอะตายใจว่ามีคนติดอยู่ข้างในแต่ครั้งนี้เราวางแผนมาแล้ว
ใช่
เราจะเป็นคนที่ล่อให้มันออกมาโดยการแกล้งเป็นคนคนหลงทางทุกคน
เรียก เรียกมัน
อืม
ขอความช่วยเหลือ
ใช่
เราไปเรียกมันว่ามีคนอยู่ข้างในไหมแบบว่าดูมันจะออกมาหรือเปล่า
ใช่
ตอนนี้ผมกับใหญ่ก็อยู่ที่
ทางขึ้น
ทางขึ้นถ้ำทุกคนนะต้องขึ้นไปด้านบนอีกน่าจะไกลพอสมควร
อืม
โอเคทุกคนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมสองคน ได้ออกมาจากถ้ำอย่างปลอดภัยทุกคนนะ
ไปทุกคนไปไปจับตัวมันกัน
ไป โอเคครับพี่ๆก็จะ ทุกคนจะบอกว่า ระหว่างที่เปิดคลิปแล้วก็ระหว่างที่เดินมาเนี่ย นกมันร้องทักแปลกๆตลอดเลยทุกคนนะร้องทักแบบว่า เตือนสักอย่างหรือมันก็แบบ ยังไงอะทักให้เรารู้ตัวว่าเราจะเจอสิ่งไม่ดีหรือเปล่า
เรากลับไปว่า อันดับให้เรากลับไปดีกว่าเลย
แต่เรายังกลับไม่ได้ วันนี้เราจะ มาจัดการมันให้เด็ดขาดเพราะว่า ยิ่งปล่อยไว้ยิ่งอันตราย ไหนจะ คนอื่นที่เข้ามา หาของป่า
ก็ จะบอกครั้งนี้เราจะไม่เข้าไปข้างในเด็ดขาดนะ เข้าไปปุ๊บเราเสียเปรียบมันทันทีเลยนะแต่ถ้ามาครั้งก่อนเราพลาดคือมีคนติดจริงๆนะ
เราหาตัวไม่เจอเลยเวลามันแบบว่า เข้ามาซุ่มโจมตีเราอะแล้วมันก็หายไปเลย
ใช่เพราะว่าถ้ามันมืดมาก ทีนี้เราจะล่อมันออกมาก็จะอยู่แต่ข้างนอกแต่ไม่เข้าไปเด็ดขาด มีทางเลือกเลยยาวเลย มันฝนไม่ตกอะมันแห้งเลยคุณ เอางี้เก็บมือ ลองแพมือตั้งกล้องแล้วกูเข้าไปเป็นตัวล่อให้มันเอง
เออ
นี่ตั้งกล้องไว้ที่กูอะ แต่แกเป็นคนแบบลงมาแก
โอเค ฝนตกไปเลย ฟ้ามืดเลยแต่ยุงเยอะมาก
โอ้โห
โอเค เดี๋ยว
เตรียมนี่เตรียมของกัน
เอามีดเหน็บเอวไว้ พกไอ้ประทัดลูกบอลนะ
มึงจะพกไว้ปะ มึงพกไว้เพราะกูอาจจะใช้มีดแทน
ถ้าเราโดนมันจัดการขึ้นมาเราสามารถใช้เสียงได้แบบเสียงดังมันได้กลัว ไอ้พวกนี้มันจะกลัวเสียงดังนะทุกคนนะ
เตรียมของกันดิเดี๋ยว เดี๋ยว ผมพกกระสุนบอลไปถ้ามีใครขึ้นมึงจุดไล่กูถ้าแบบเอาไม่อยู่จริงๆนะ จุดไล่ใช้เป็นกระเป๋าปะดูดิถ้ามันจะไม่อยู่มั้ง กูจะพก มีดเหน็บเอวไว้ แล้วก็หนึ่งกระติกหนึ่งกระติกนี่กูพกเอง โคตรเงียบเลยวังเวงจัดเลยตอนนี้ คนมาบอกวังเวงมากเลยพี่ บรรยากาศเป็นครึ้มๆวังเวงแล้ว
ฝนจะตกอ่ะ เนี่ยถ้าเดินนี้ไปก็จะถึงถ้ำอยู่ด้านบนทุกคนนะ
นกนู่น
โอเค เดี๋ยวเจอกัน หน้าถ้ำทุกคนนะ นกร้องแรงมาก
ทำไมร้องดังงี้วะ
ร้องลั่นป่าเนี่ย
มันกำลังจ้องมองมาที่เราแล้วก็ร้อง
ใช่ไง แล้วมันส่งสัญญาณให้ตัวนั้นวะ ตัวประหลาดอะ
พวกมันเหรอวะ
ไอตัวคนกินคนอะ ไป
ทุกคน ไปต่อ
พี่ๆครับผมจะบอกว่า นกมันร้องทักตลอดทางระหว่างเดินทางมาทุกคนนะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร
ว่ากูว่ามันไม่น่าจำกูได้หรอกกูว่าอะไรทุกอย่างมันไม่น่ามีความจำแล้วมาแล้ว มันน่าจำกูไม่ได้กูกลัวมันจำกูได้ใช่ป่ะ
อืม
แล้วมันแบบว่าไม่เชื่อกูไปลงทางอย่างเงี้ยแล้วก็ ผิดแผนอย่างเงี้ย
จำไม่ได้หรอก
กูว่านะ
ตอนนี้ก็ถึง ทาง เข้าหน้าถ้ำทุกคนนะ จะใช้เสียงให้น้อยที่สุด เสียงดังไม่ได้ทุกคนนะ
ตรงไอ้ดิมึงแอบถ่ายแอบตั้งกล้องดิ
ข้างบนข้างบน
ไม่เหรอ
เออ
นี่จะเจอมันประจำเลย
เออ ช่องนี้ ที่ผมเคยช่วยเหลือพวก นายพรานขึ้นมาทุกคนนะ คนหาของป่า
แล้วมึงล่ะ มันจะเป็นจุดที่เป็นทางขึ้นของช่องที่มัน
ใช่
กบดานอยู่ที่เราเจอประจำนะ
ใช่
เดี๋ยวมึงอยู่แล้วไปตรงนี้นะข้างล่างกูเข้าไปข้างใน
เออ ต้องนั่งแอบ นั่ง
มึงแอบไปใต้หินใช่ปะหลังหินเนี่ยเราอยู่นี้
เออ
กูถ่ายออกมา ยองๆเลย
อืม
ตรงหลังหินแล้วก็กูจะ ตะโกนเรียกมันให้ล่อออกมา กูจะอยู่ข้างในนี้จุดที่เจอประจำอ่ะ
เออ
โอเค
แล้วลงมาอย่างนี้นะมันได้ลงมาอย่างนี้แหละ
ตั้งตั้งรับ ตั้งรับ
โอเคทุกคนตอนนี้ผมจะให้ใหญ่ ไปนั่ง ล่อมันด้านบนตรงทางเข้า ส่วนผมจะนั่งอยู่ตรง แอบแอบหลังกอไผ่เพื่อจะ
ช่วยด้วย
โอเคทุกคนเริ่มแผนเลยใหญ่ก็เริ่มวางแผนแล้วเริ่ม ทำตามแผนแล้ว
ช่วยครับ
รอมันออกมาก่อน ไป
ช่วยครับ
ใหญ่ล่อนะล่อมันออกมา เตรียมเชือกแล้ว เตรียมมัดแล้ว
ช่วยครับ ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วยครับมีใครอยู่ไหม ช่วยผมด้วยครับมีใครอยู่ที่นี่ไหม ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วยครับ
ตอนนี้ยังไม่มีอะไรออกมาคุณนะยังเงียบ มาแล้วมาแล้วมาแล้วมีเสียงแปลกๆออกมา
ช่วยด้วยครับ ช่วยครับ
ออกมาแล้วมันออกมาแล้วทุกคนออกมาแล้ว
ช่วยช่วยด้วย ผมหลงทางครับ หลงทาง
ไปกับข้าไหม ไปกับข้าไหม
ไปไหนครับ
ข้าจะพาเจ้าเข้าไปบ้านข้า เจ้าหิวไหม
อยู่ครับ
ไปไปบ้านข้า บ้านข้ามี ของให้กินเพียบเลย
ท่านอยู่ ท่านอยู่กี่คนครับ
อยู่สองคน
เฮ้ยคนหนึ่งไปไหนครับท่าน
ไม่ต้องรู้
ผมหิวมากเลย
ไปตักไปกับข้า บ้านไหม
ผมจะ ผมจะปลอดภัยใช่ไหมครับ
ปลอดภัยเจ้าหิวไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ
ไป
นำทางมาเลยครับท่าน
ตามมา
เฮ้ย เฮ้ย มันมัน เฮ้ย
ใหญ่ใหญ่แล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ลากมาลากมา ลากมาลงมา
หลอกกู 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 จับไว้จับไว้ดึงไว้ดึงไว้ จับขาจับเองจับขาเอง รัดขามันรัดตัวมันรัดตัวมันรัดตัวมัน รัดตัวมัน หลอกคนให้ไอ้สัตว์ อืม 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 มึงหลอกกูเหรอมึงหลอกคนมาเยอะเหรอมึงหลอกคนเหรอ อยากมีไหมแฮะ แฮะ แฮะ ไม่รอดแล้ว มันเดี๋ยว นิ่งแล้วนิ่งแล้วนิ่งแล้วเล็กนิ่งแล้ว นิ่งแล้ว หาที่มาจ้ะ เฮ้ย พี่ เอามาเอาขวดหน้าก่อนเลย มันลอยตะปบดู มันตีหน้ากูเลยกู
ตบหน้า
กูว่าพยายามจับแขนมันตีหน้ากูไง เดี๋ยวกล้องมา เดี๋ยวกล้องมา กูไฟไฟมันไม่รอดละน่าโดนแทง
ทำไมเยอะเลยวะ
เฮ้ยมันยิงมันยิงอยู่มันยิงอยู่
อ่ะ พี่ เหมือนมัน อมตะหรือเปล่าไม่รู้
ไม่ถึงสามที
ยังไง เฮ้ย ตายยากจังวะ ฮะ ตายยากจัง เฮ้ย เฮ้ยกูแทงไปสามสี่ทีเมื่อกี้มันดิ้น เอาไง
เหี้ยตบหน้ากูสองสามทีเลยฮะเอ้ย ต้องเผา เผาอย่างเดียว ไม่ฟังต้องเผาอย่างเดียว
เดี๋ยว ผมก็ใหญ่ จะ ทำการ เผาทิ้ง ไม่ให้มัน อยู่ต่อ มันอันตรายมากมันมีอีกตัวหนึ่งทุกคนแต่มันไม่ยอมบอก
ใช่ กูสอนตัวกูหลอกถามนะว่ากูไม่มาแล้วมันบอกไม่ต้องยุ่งไม่ต้องรู้
เนี่ย กูกลัวจะเป็นแบบว่า
ลอยตัวไหมลอยตัวออกมาไหม
เอาไงล่อไง
เนี่ยกูจะใช้ให้ให้มันให้มันตะโกนอ่ะให้มันรอดตัวนี้
ต้องดูรอบๆคนนะอันตรายเผื่อมันมาตลบหลังเรา
ช่วยด้วย รอตัวรอตัว ช่วยด้วย ช่วยครับ รอมันรอมันตัวลอยออกมา ช่วยครับ
จะออกมาไหมวะ เดี๋ยวระวังย่าดูดีๆนะ
พี่ครับ พี่ครับ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเอามีดเอามีดกู แทงมัน แทงมัน
เออเออเออ
แทงมัน
เออ
แทงหัวใจมันหัวใจมัน
เออ เออ
แทงหัวใจมัน
เออ
แทงหัวใจมันหัวใจมัน หัวใจมันเลยแล้วมันรัดคอแล้วรัดคอกู
แทงแล้วแทงแล้วแทงแล้ว ไปไป เออ เออเออ เออไปไป เออ เรียบร้อยแล้ว เฮ้ยเที่ยวเฮ้ยเที่ยว เป็นไงบ้าง
รัดคอกูเฮ้ย
ทุกคนมันตายยากมาก
อ๋อ
ตายยากมาก นี่แล้วนี่แล้วนี่ เป็นไง
อ๋อ
พี่ ต้องวางกล้องไม่วางกล้องไม่ได้ทุกคน สู้แรงไม่ไหวทุกคนแรงมันเยอะมาก
มันจะมองใจมันไม่ตายไงมันมันที่แทงหัวใจมันใช่ปะ
เต็มเต็ม
กูหันหลังมันเรียกจะล่อตัวลงมา
นี่นะ อย่าประมาทอย่าประมาทอย่าเผลอ แรงมันเยอะมาก
อ๋อ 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 อ๋อ
เป็นไงบ้าง
เฮ้ยถ้ามึงไม่แทงมันโดนหัวใจไม่น่ารอดกูอะ รัดกูมันโคตรแน่นเลย มันขึ้นมาตะปบหลังกูแล้วมีดกูสะบัดตกพื้นเลย
เดี๋ยวนะ อะไรวะเนี่ย หินเหรอ น่าจะเป็นหิน เฮ้ย เฮ้ยฝนตกเหรอ
ตกฝนตก
เฮ้ยเอาล้างมาก่อนยกล้างไปก่อน
ไป
เดี๋ยวฝนเปียกจะจะยาก
ไปไปไป ไปปะดูลมเลย
ไป
ไป ดูแบบนี้ไม่ไหวไม่ไหว
โอเคทุกคนผมขอแบกล่างมาก่อนนะ
ไป ไป เอาขึ้นมาเอามันลุกขึ้นมา มามา
โอเคพี่ นี่ผมผู้ใหญ่ แบกร่างมันไป ไว้ที่ร่มๆ เพราะว่าถ้าฝนตกมันจะทำให้ ทำลายยากมาก
ใช่แล้วใช่พอเลือดอาบอยู่ตอนนี้
โอเคโอเคเราโดนแบนนะทุกคนนะ
ใช่ใช่พร้อมตั้งแต่ แทงหัวใจมันเลือด อะไรที่ถ่ายเลย
ต้องจัดการที่หัวใจอย่างเดียวทุกคนนะจัดการจุดอื่นไม่ได้ผล ระวังนะเนี่ยดูซ้ายดูขวาดี อย่าแก้เชือกมันเลยยังไม่ใช้เชือกแล้ว
แกอยู่
เรียบร้อยยัง
จะถ่ายโดนนะให้กูบางบางจุดที่เป็นอย่างนี้แต่ถ่ายแบบผ่านๆนะจะถ่ายแบบโฟกัสจุดที่เป็นรอยแผลมากเลย เห็นปะ
ดูเลยเห็นไหม เห็นไหมนิ่งแล้ว
ให้รู้ว่าเราอยู่นี้
อืม
เดี๋ยวหาที่เผากัน แต่เนี้ยอยากล่อตัวออกมามากทุกคนมันมีตัวนึงนะ
เราจะจัดการไปสักสองตัวทีเดียวนะทุกคนนะ อย่างน้อยก็จะให้จบๆไปเลย
ช่วยด้วย
แต่ไม่ยอมออกมาเนี่ยมันรู้มันรู้ตัว
ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วยครับ
ออกมาช่วยเพื่อนมึงดิ ออกมา จะเป็นพ่อลูกไหม
ไม่แน่ใจแต่กูว่าตัวมันเท่ากันที่กูเข้าไปดูเจอในถ้ำอะตัวพอเลย
ออกมาช่วยเพื่อนมึงออกมา เพื่อนมึงกำลังจะแย่แล้วออกมา มึงไม่รักเพื่อนมึงเหรอ ฮะมึงไม่รักเพื่อนมึงเหรอ ออกมา
เราติดตามเลยนะครับจริง ถ้ามาคนเดียวกูไม่รอดแน่
อ่ะแย่ทำการ จัดการ
ไปเช็คมา
ทุกคนผมขออนุญาต หาฟืนแล้วก็จะทำการ จัดการมันเพราะว่าเราไม่สามารถให้ดูได้มันเป็น เสี่ยงต่อการโดนแบนมากๆเลย
เผานี่ไม่ได้ทุกคนนะเราจบเลยแน่ พี่ หาฟืนก่อน
ไม่
เผาไปแล้วทำไหมเนี่ย
โอ้ยพอเนี่ย
เผาเผาไม่นี่ไม่ เผาแล้วทำเนี่ยไม่ต้องเผาในไกลหรอก
อ่า
ให้นี่ไปเลยให้พวกมันรู้เลยเพื่อนมันให้รู้เลยว่า เรียบร้อยแล้ว
จัดการ หาฟืนกัน โอเคทุกคนผมให้ดูแค่นี้ รู้แค่ว่าแค่นี้พอเดี๋ยวเราไม่สามารถให้ดูได้มากกว่านี้มันเสี่ยงมากๆเลย
เผาให้เพื่อนมันรู้เลยว่า พวกมันโดนจัดการแล้วให้มันดูไว้แล้วมันจะกล้าทำไหมดูดิแล้วมันให้มัน
เดี๋ยวฟืนมาเพิ่มไม่พอแค่นี้ต้องเอาอีก
ใช่ นี่เคยพี่ดูกันว่าเราเผาจริงไม่ได้แบบสร้างฉากหรืออะไรให้พี่สบายใจเลยแล้วก็ให้เพื่อนที่อยู่ในถ้ำมันอะเป็นบทเรียนนะว่าอย่าทำร้ายใคร
ให้มันให้มันเอามาเจอเองเราจะยืนดูจนกว่าจะหมด
ถ้ามันไม่ทำร้ายใครมันไม่ทำนะคนบอกเลยมันทำร้ายคนอื่นมันจับคนอื่นล่อคนอื่นเข้าไป
ใช่
มา แช็ค
อ่ะเดี๋ยวจัดการเดี๋ยวจะปิดกล้องละทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตปิดกล้องแล้วก็ผมจะรอดูจนกว่าจะหมด ไว้ พบกันคลิปหน้าหรือไม่ถ้ามีอีกตัวออกมาผมก็จะจัดการเลยทุกคนนะโอเคสวัสดีครับผม